สวัสดีครับ วันนี้ช่อง The Garage Master จะพาไปดูเรื่องของ Speed Sensor ครับ เรื่องของสายไฟเส้นเดียวนะครับที่ทำให้เราป่วนได้เหมือนกันนะครับ ไฟ ABS โชว์ทำไมถึงอาการเครื่องยนต์สั่นนะครับ เกี่ยวกันด้วยเหรอครับจริงๆเกี่ยวกันนะครับสำหรับเคสวันนี้นะครับก็คือ Toyota Vios 1.5 นะครับมีปัญหาเรื่องของไฟ ABS โชว์บนหน้าปัดครับ นอกจากมีไฟโชว์ให้กวนใจเราแล้วนะครับ บางครั้งนะครับปั๊ม ABS ก็เกิดทำงานขึ้นมาครับ และตอนนี้นะครับมีโค้ดนะครับที่เราอ่านเจอก็คือ C1402 ครับ malfunction in front speed sensor LH นะครับ และนี่ก็คือปัญหาของเราในวันนี้นะครับ ตัว speed sensor ครับของล้อหน้าด้านซ้ายนะครับที่เกิดปัญหาขึ้น
สวัสดีครับ เคสในวันนี้นะครับ Toyota Vios นะครับ เป็นโฉม 08 นะครับ มีปัญหาคือไฟ ABS โชว์นะครับ
ทำการเช็คโค้ดนะครับ ปรากฏว่ามีโค้ด C1402 นะครับ malfunction in front speed sensor LH circuit นะครับ หมายความว่ามีการตรวจพบความผิดปกติขึ้นนะครับ ที่ speed sensor ล้อหน้าซ้ายนะครับ เกี่ยวกับวงจรนะครับ circuit นะครับ อาจจะขาดวงจรหรือเปล่านะครับ ต้องลองตรวจสอบกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำการมอนิเตอร์นะครับ speed sensor นะครับ แต่ละล้อนะครับว่ามีความผิดปกติไหม หรือว่ามีการอ่านค่านะครับ ผิดปกติไหมสำหรับล้อหน้าซ้ายนะครับ เราเข้าไปที่ฟังก์ชัน read data stream นะครับ ดู speed sensor ของแต่ละล้อครับว่ามีความผิดปกติไหมนะครับ จากโค้ดที่ฟ้องว่า speed sensor ล้อหน้าซ้ายนะครับ หรือ FL wheel speed เนี่ยนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ FL wheel speed เนี่ยนะครับ ไม่อ่านค่าหรือผิดปกติที่ speed sensor ล้อหน้าซ้าย เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่า เวลาขับจริงเนี่ยนะครับ เซ็นเซอร์จะส่งสัญญาณความเร็วล้อนะครับ ไปให้ ECU นะครับของ ABS หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับ ปรากฏว่านะครับ Speed Sensor ไม่จับนะครับไม่อ่านค่าของล้อหน้าด้านซ้ายครับล้ออื่นเนี่ยมีการจับตรวจวัดกันหมดแต่ล้อหน้าด้านซ้ายนะครับไม่มีการตรวจวัดนะครับทำให้บางครั้งนะครับเราจะรู้สึกว่าตัวปั๊ม ABS ทำงานนะครับปั๊ม ABS มีการสร้างแรงดันนะครับ เพราะว่าตรวจพบความผิดปกติของล้อหน้าด้านซ้ายครับเพราะว่าความเร็วเป็นศูนย์เลย คนอื่นเขาขึ้นกันหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราลองดูอีกทีนึงนะครับ จับตาดู Speed Sensor FL Wheel Speed นะครับ คือ Speed Sensor ล้อหน้าซ้ายครับ เห็นไหมครับว่า Speed Sensor ของล้อหน้าด้านซ้าย FL Wheel Speed เนี่ยนะครับเป็นศูนย์ตลอดเลยไม่อ่านค่าเดี๋ยวเราจะตรวจสอบตัวเซ็นเซอร์กันครับว่ามีความผิดปกติหรือเปล่านะครับมีการขาดไหมนะครับหรือมีความผิดปกติที่จุดไหนนะครับเดี๋ยวเราจะตรวจสอบกัน
แล้วตอนนี้นะครับช่างเทคนิคของเราก็ทำการถอดตัว Speed Sensor ล้อหน้าซ้ายออกมาแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าสภาพภายนอกเนี่ยนะครับ ยังดูปกติอยู่นะครับแต่ว่าบางครั้งนะครับ ปัญหาคือเกิดจากการขาดในนะครับสัญญาณขาดทำให้ไม่อ่านนะครับสัญญาณความเร็วนะครับซึ่งสำหรับ Toyota Vios รุ่นนี้นะครับตัวสัญญาณนะครับในการสื่อสารกันเนี่ยนะครับปลายเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับจะถูกติดตั้งไว้บริเวณด้านข้างของ ลูกปืนล้อนะครับตัวสัญญาณนะครับที่ทำการ ส่งสัญญาณเพื่อตัดกับ ตัวอ่านเนี่ยนะครับก็จะหมุนอยู่ในชุดดุมลูกปืนล้อนะครับซึ่งบางครั้งถ้าสมมติว่าเซ็นเซอร์นะครับมีปัญหาก็แก้ไขที่ตัวเซ็นเซอร์แต่บางครั้งถ้าสมมุติว่าตัวเซ็นเซอร์ไม่มีปัญหานะครับต้องตรวจสอบที่ตัวลูกปืนล้อด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้ง อาจจะเกิดปัญหานะครับในชุดลูกปืนล้อได้เหมือนกันนะครับสำหรับเคสนี้นะครับเรากำลังทดสอบโดยการ ตรวจสอบนะครับสายสัญญาณนะครับของฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับเปรียบเทียบกับฝั่งขวานะครับว่ามีความผิดปกติ แค่ไหนนะครับเพราะว่า จากที่เราอ่านข้อมูลในเครื่องทดสอบของเรานะครับเครื่องสแกนบอกว่าล้อหน้าด้านซ้ายไม่อ่านนะครับความเร็วเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองตรวจสอบดูครับ
จากการตรวจสอบด้วยสายตานะครับก็ไม่พบความผิดปกตินะครับของตัว Speed Sensor ครับ ปลั๊กก็ยังดูดีนะครับดูแน่นนะครับ ดูสวยอยู่เลยนะครับ นี่ก็คือ ตัว Speed Sensor ทั้งเส้นที่เราถอดออกมาครับสำหรับรุ่นนี้นะครับไม่สามารถที่จะใส่สลับข้างซ้ายขวาได้ในการทดสอบนะครับต้องมั่นใจจริงๆว่าเกิดปัญหาที่ตัว Speed Sensor นะครับถึงจะ เปลี่ยนได้อย่างถูกจุดนะครับเราทดสอบแล้วนะครับเสียจริงนะครับเราก็เบิกอะไหล่มาเปลี่ยนนะครับ ล้อหน้าด้านซ้ายครับ ติดตั้งเข้าไปในตำแหน่งเดิมนะครับ เป็นอะไหล่ตรงรุ่นนะครับเราเบิกมานะครับก็ใส่ได้ณจุดเดิมเลยก็คือตัวปลั๊กตัวจุดยึดต่างๆนะครับ ช่างเทคนิคก็ทำการตรวจเช็คนะครับสุดท้ายนะครับก่อนที่จะทดสอบนะครับหลังจากที่เราติดตั้งแล้วเราก็ออกวิ่งทดสอบครับ
หลังจากที่เราเปลี่ยน สปีดเซ็นเซอร์ล้อหน้าซ้ายแล้วนะครับ ตอนนี้เรา ออกมาวิ่งทดสอบกันครับว่ามีอะไรผิดปกติไหมบนหน้าจอนะครับ หลังจากที่เราลบโค้ดไปแล้วนะครับ หน้าจอไม่มีไฟ ABS แล้วนะครับ
เดี๋ยวเราดูที่ เครื่องวัดนะครับ ลองดูว่าการอ่านค่าของ Speed Sensor ปกติไหมนะครับ ตอนนี้ความเร็วของ Speed Sensor ล้อหน้าซ้ายขึ้นมาพร้อมกับล้ออื่นๆแล้วนะครับ ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับ การแก้ไขปัญหา นะครับไฟ ABS โชว์นะครับ แล้วก็ มีอาการสั่นนะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์เดินดีนะครับ เดินดีแล้วนะครับ
ครับจะเห็นได้ว่า เมื่อไฟ ABS โชว์นะครับ หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไม ตัวเครื่องยนต์ถึงมีอาการสั่นครับ ทั้งๆที่มันไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับ ถ้ามองแบบ ต่างมองต่างอุปกรณ์นะหมายความว่า ABS ก็คือ ABS เครื่องยนต์ก็คือเครื่องยนต์นะครับ ก็แน่นอนว่ามันไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ แต่ถ้ามองภาพรวมของระบบควบคุมเครื่องยนต์แล้วนะครับ ต้องบอกว่ามันเกี่ยวข้องกันโดยตรงครับ เพราะว่า ระบบการสื่อสารนะครับของเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ ก็จะมีการสื่อสารนะครับในระบบอื่นๆด้วยนะครับ อย่างเช่นระบบ ABS นะครับ ถ้าสมมติว่าระบบ ABS เกิดผิดปกติขึ้นมาเนี่ยนะครับ แล้วไฟโชว์ขึ้นมานะครับ แต่รถยังขับได้อยู่นะครับ ท่านเจ้าของรถทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ยครับก็อาจจะรู้สึกระวังนะครับ แล้วก็อาจจะยังใช้งานต่อนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าเครื่องยนต์สั่นด้วยเนี่ยนะครับ มีไฟโชว์ด้วยและสั่นด้วยนะครับ เจ้าของรถก็อาจจะนำรถนะครับ รีบนำรถนะครับ เข้าตรวจเช็คครับในศูนย์บริการหรือตามอู่มาตรฐานที่มีเครื่องมือตรวจเช็คนะครับ วิเคราะห์ปัญหานะครับ ก็เพราะว่าระบบเบรกเนี่ยนะครับ เมื่อเกิดปัญหาแล้วเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องของระบบความปลอดภัยครับ วิศวกรก็เลยตั้งใจออกแบบให้เมื่อเกิดปัญหาขึ้นที่ระบบ ABS นะครับ ก็จะทำให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ มีอาการสั่น นะมีอาการผิดปกติไปด้วยนะครับ ก็จะทำให้เจ้าของรถเนี่ยนะครับรู้สึกตัวนะครับแล้วรู้ตัวว่าเอ้ยมันอันตรายแล้วก็จะรีบนำรถเข้า service หรือเข้าตรวจเช็คนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เขาตั้งใจนะครับออกแบบให้มันมีความสัมพันธ์กันและเกี่ยวเนื่องกันสำหรับระบบเครื่องยนต์แล้วก็ระบบ ABS ครับในการ วิเคราะห์ปัญหาแล้วก็ แสดงอาการรถออกมาให้เจ้าของรถนะครับ รีบนำรถเข้าไปแก้ไขครับ
โอเค กลับบ้านได้ครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก The Garage Master นะครับที่นำเสนอข้อมูลการซ่อมเชิงลึกนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับ EP ต่อไปนะครับ เราจะนำเสนอเรื่องการซ่อมรถอะไรนะครับโปรดติดตามครับ